แต่ว่าณวันนี้มีข้อสรุปของหนังบางเรื่องแล้วครับว่าสงสัยจะไม่ได้ไปต่อครับ ผมกำลังพูดถึง Blade โปรเจกต์ของ Marvel Cinematic Universe ครับ โปรเจกต์ Blade เนี่ยประกาศมาตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วครับคำ San Diego Comic Con 2019 มาเชอร์ลาอาลีขึ้นเวทีไปพร้อมกับหมวกแก๊ปที่เขียนว่า Blade และเควินไฟกีก็แนะนำว่านี่คือ Blade ของ Marvel Cinematic Universe หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นเรื่องราวของ Blade มาโผล่เฉพาะแค่เสียงในหนังของ Chloe Zhao Eternal แต่หลังจาก Eternal ฉายเราก็ชัดเจนครับ MCU ลงเหวเลยครับ ล่วงแบบโอ้โห ลงเร็วไปไหม ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Eternal ดูไม่ค่อยได้รับกระแสการตอบรับสักเท่าไหร่ครับ ตัวละครใหม่ที่ปรากฏมาที่ Harry Styles เล่นก็เจ้าตัวก็มาประกาศอยู่ๆก็ไม่เล่นซะละ แล้วก็ดูเหมือนไอ้พล็อตตรงนั้นก็จะแท้งไปเลยนะครับ พล็อตอื่นๆของ Eternal ที่เปิดค้างเอาไว้อะไม่ว่าจะเป็นชะตากรรมของเซอร์ซี่เองตัวเรื่องราวที่ยังไม่จบของพวก Eternal ต่างๆ ก็ค้างไว้แค่นั้นเลยครับ ไม่ได้มีการเล่าต่อและไม่ได้มีที่ท่าว่าจะเอาไปเล่าต่ออะไรเลย ดังนั้น Blade ซึ่งตอนท้าย Eternal ทำท่าว่าจะอยู่ในยวงนี้ด้วยเนี่ย แหม่ เหมือนโดนหางเลขไปด้วยครับ หนังเรื่อง Blade ก็เลยประสบปัญหาตลอดระยะทางนะครับ ตั้งแต่ประกาศมา มีการเปลี่ยนผู้กำกับ หาคนเขียนบทใหม่ แล้วก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตลอดเวลาครับ จนสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย เขาบอกว่าจะฉาย 7 พฤศจิกา 2025 แล้วก็มีการส่งสัญญาณว่า ถ้าเราจะได้เห็นว่า Blade จะเกิดขึ้นจริง Comic Con ครั้งล่าสุดเนี่ย เราน่าจะได้เห็นอะไรที่มันเกี่ยวกับ Blade บ้าง เพราะว่า Marvel เขาเปิดเอาไว้ประมาณว่า เดี๋ยวจะได้เห็น Fantastic Four ถูกไหมครับ มีตัวอย่างไอ้เร็วๆนี้ก็จะมีพวกThunderbolt กัปตันอเมริกาไอ้ Brave New World นั่น New Brave New Order ผมจำไม่ได้แล้ว กัปตันอเมริกาภาคใหม่เนี่ยแหละครับพวกนั้นก็เป็นพวกฉายเร็วๆนี้ แต่กลับกลายเป็นว่า San Diego Comic Con ครั้งล่าสุดนะครับ Marvel Cinematic Universe มาพร้อมกับการเปิดตัว Victor Von Doom ที่เป็นโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์แล้วก็ผู้กำกับ ของ Avengers Doomsday แล้วก็ Avengers Secret War ที่เขาจะเอาโจกับแอนโทนี รุโซกลับมากำกับ ไม่มีการเอ่ยถึง Blade แม้แต่คำเดียวเลยครับ ทุกคนก็เลยแบบยังไงวะไอ้โปรเจกต์ Blade เนี่ย แล้วก็มันทุกอย่างมันก็ค้างอยู่ตรงนั้นเลยครับ 7 พฤศจิกา 2025 คนก็เลยรู้สึกไอ้ไม่น่าได้ดูแล้วล่ะอย่างนั้นน่ะ จนสุดท้ายน่าจะไม่เกินวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็มีข่าวประกาศอย่างเป็นทางการว่า Marvel Cinematic Universe Disney และ Marvel Cinematic Universe ประกาศ เอา Blade ออกจากโปรแกรมฉายปี 2025 แล้วก็พฤศจิกายน 2025 เนี่ย ก็จะเป็นการฉายหนัง Predator ภาคใหม่ ที่ชื่อว่า Predator Badlands แทน Predator Badlands ก็มีการปล่อยมาก่อนหน้านี้แล้วนิดหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงมีใครเล่นบ้างอะไรแบบเนี้ย แล้ว Blade ก็ไม่ได้ประกาศครับว่า Blade จะเลื่อนไปไหน บางคนก็บอกว่าเลื่อนไงเลื่อนเดี๋ยว 2026 อาจจะมีก็ได้ แต่ว่าหลายฝ่ายก็รู้สึกครับว่า เมื่อเขาไม่ซื้อยวงนี้แล้วอ่ะไอยวง Eternal ยวง Blade เนี่ยเขาคงแบบว่าแงะแล้วก็ทิ้งไปเลยอ่ะไม่ได้ใช้ต่อแล้ว ตอนเนี้ยถนนทุกสายใน MCU เนี่ยมันมุ่งไปที่ Doomsday กับ Secret War หมดแล้วครับ ไอ้ Multiverse อะไรยังไม่สนใจเลย ดังนั้นโอกาสที่ Blade จะกลับมาจริงๆเนี่ย กลายเป็นที่เวสลีย์สไนป์พูดในหนังเรื่องไอ้ Deadpool and Wolverine นะครับ ว่า there's only one Blade อะ ever นั่นน่ะมันสงสัยจะเป็นจริงแล้วล่ะนะรอดูต่อไปก็แล้วกัน ปัญหาใหญ่อันหนึ่งก็คือมาเชอร์ลาอาลีแกไม่ได้น้อยๆนะครับ แก50แล้วนะครับ ดังนั้นถ้า 4 ปีที่แล้วแกเหมาะจะเป็น Blade อะคือแกตอนนั้นแกประมาณ 45 46 ซึ่งมันโอเคนะ 50เนี่ยมันณวันนี้นะครับ มันจะเลื่อนไปอีก 2 ปีเนี่ยมันจะ 50 กว่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแกไม่ไหวนะครับ แกไหวอยู่แล้วล่ะ นักแสดงฮอลลีวูดเขาฟิตๆแต่ว่าไม่อยากเล่นแล้วล่ะครับ มันแบบโอ้กูไม่ได้เล่นนะครับมาเล่ามาเล่นตัวเวลาเนี่ย เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ซึ่งผมว่าไม่น่าแล้วล่ะครับ ส่วน Predator Badlands นะครับ ที่ประกาศมาว่าจะฉายแทน Blade เนี่ย อย่างที่เราทราบดีว่า ไอ้ Predator ที่แล้วมันสำเร็จเหลือเกินครับ Predator ของทางแดนทรัสเซนเบิร์กเนี่ย คือคุณแดนทรัสเซนเบิร์กเนี่ย แกมีโอกาสมากำกับ Predator ตอนนั้นเอาไปฉายในสตรีมมิ่งครับ เป็นหนังฉายทาง Hulu และแกก็ทำออกมาเป็น Predator ที่ใช้ชื่อว่า Prey เป็นเรื่องราวของยุค 1700 ตอนที่พวกไอยูจาเนี่ย ผมก็ยวจาไอพวกยวจามนุษย์ต่างดาวยวจาเนี่ย มันลงมาที่โลก แล้วก็ต้องมาเผชิญหน้ากับเผ่าโคมันเช่ อินเดียแดงโคมันเช่ ซึ่งโอ้โห ไม่เรียกอินเดียแดงเดี๋ยวคนจะหาว่าไอ racist เหยียดผิว ชาวอเมริกันท้องถิ่นที่เรียกว่าเผ่าโคมันเช่โอ้โหมันหยดติ๋งๆเลยครับ แล้วกระแสมันก็ดีมากๆนะครับ หลังจากนั้นก็เลยมีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าโอ้ย Predator ตั้งไข่ได้แล้ว หลังจากจบ Predator Arnold ไปนะ โอ้ยตุปัดตุเป๋ตั้งไข่ไม่ได้สักที จนมาเจอ Prey ของแดนเทสเซนเบิร์กนี่แหละ Predator ตั้งไข่ได้แล้ว และแนวทางของ Predator จากนี้ไปก็คือการมาเยือนโลกของยุวจา แล้วไปเจอกับอารยธรรมนักสู้ต่างๆ จึงปรากฏออกมาเป็นโปรเจกต์ Predator Badlands ครับ Predator Badlands เท่าที่ประกาศมาตอนนี้ Elle Fanning แสดงนำครับ Elle Fanning แสดงนำอย่างอื่นไม่รู้เลย หนังจะเข้าฉายพร้อมกับ Now You See Me 3 นะครับ ก็คือช่วงพฤศจิกายนครับ แล้วก็ Wicked ภาค 2 ด้วย โอ้โห Wicked 2แล้วเหรอ 1 ยังไม่ฉายเลยนะ <laughs> รอดูก็แล้วกันว่าออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผมว่า น่าสนใจแน่ๆ น่าสนใจแน่ๆสำหรับ Predator Badlands นะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับ Marvel Cinematic Universe นะครับ ยังดองกับเรื่อง Venom อยู่นะ คือพอ Venom 3 ฉายเนี่ย คนก็สงสัยนะครับว่า ตัวละคร Eddie Brock ของ Tom Hardy อ่ะ มีโอกาสจะไปปรากฏตัวใน Marvel Cinematic Universe ไหม คือแกมี เอี่ยวนิดๆนะครับ ตอน Spider-Man 3 อ่ะ ตอนที่มีการแบบแวบกันไปแวบกันมา มันพล็อตมันออกประมาณว่า ด้วยการร่ายเวทของ Doctor Strange ที่จะทำให้คนลืมว่า ปีเตอร์ ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมน มันไปยุ่งเหยิงกับเรื่องไทม์ไลน์ทำให้ตัวละครจากมิติต่างๆที่ รู้จักปีเตอร์ ปาร์เกอร์หรือรู้จักสไปเดอร์แมนโดนดูดเข้ามาอยู่ในจักรวาลเนี่ยอยู่ใน Earth เดียวกัน ก็เราเห็นในพวกอะไรอ่ะไอ้พวก Doctor Octopus ใช่ไหมอะไรกันไอ้ Green Goblin Sandman ไอ้ The Lizard อะไรพวกนี้ถูกดูดมาแล้วก็มีสไปเดอร์แมนอีก2ตัวโดนดูดมาในวาระเดียวกันเนี่ยไอ้ทอมฮาร์ดี้เวนอมเองก็ถูกดูดมาด้วยครับแล้วมันก็ดูดกลับไปที่จักรวาลของตัวเอง คนถาม AP สำนักข่าว AP ถามทอมฮาร์ดี้ว่าเอาจริงๆ you มีโอกาสจะกลับไปจะแบบตัวเวนอมของเอ็ดดี้บร็อกเนี่ยมีโอกาสจะไปปรากฏตัวใน Spider-Man 4ไหมเห็นมาเวลเขาบอกกำลังจะทำ Spider-Man 4 เอ็ดดี้บร็อกบอกว่าไม่ใช่เอ็ดดี้บร็อกสิทอมฮาร์ดี้บอกว่า ผมมีบทภาพยนตร์อยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีแล้ว แสดงว่าเคยมีโปรเจกต์นี้ครับแต่ว่าตอนนี้ แท้งไปหมดแล้วนะครับนอกจากเรื่องของ Venom อีกเรื่องหนึ่งคือความคืบหน้าของ Avengers Doomsday ครับ มีการประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับว่า Avengers Doomsday จะเริ่มต้นถ่ายทำฤดูใบไม้ผลิสปริง 2025 ครับนั่นก็คือช่วงระหว่างมีนาคมจนถึงมิถุนายนนะครับเป็นโจกับแอนโทนี รุสโซครับทั้งสองคนเปิดเผยในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ รอดูก็แล้วกันนะ มีคนสงสัยเหมือนกันว่าแล้วไอ้ Avengers Doomsday กับ Secret War เนี่ยมันจะวางแผนในการทำงานต่อเนื่องเหมือน Infinity War กับ Endgame ไหมโจรุโซบอกว่าระยะเวลาการทำภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องเนี่ยมันคล้ายๆกับ Avengers Endgame กับ Infinity War แต่ว่าในการทำ Doomsday กับ Secret War เนี่ยจะมีการพัก ระหว่างเรื่องที่นานกว่า Infinity War กับ Endgame เนี่ยคือ Infinity War จบโปรโมทอะไรเรียบร้อย 4 เดือนหลังจากนั้นเริ่มต้นทำงาน 4 สัปดาห์ not 4 เดือน 4 สัปดาห์ประมาณเดือนเดียวเริ่มต้นทำงานเลย แอนโทนี รุโซบอกว่าใช่ตอนนั้นอ่ะมันใช้เวลาแกปว่างระหว่างการทำงาน2เรื่องนะ ไม่กี่สัปดาห์เองแต่ว่าคราวเนี้ย น่าจะมีระยะห่างระหว่าง2เรื่องชัดเจนกว่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับ Infinity War กับ Endgame อาจจะประมาณปีหนึ่งหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันเอารอดูก็แล้วกันนะครับ นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดของ Marvel Cinematic Universe นะครับใครดู Venom มาแล้วรีวิวเหล่านี้ตรงไหมบอกผมทีนะครับ ก่อนที่ Venom จะเข้าฉายในบ้านเราเนี่ย Venom The Last Dance มีกระแสการรีวิวระลอกแรกนะครับมาจากต่างประเทศซึ่งผมมันน่าสนใจดี บอกไว้ตั้งแต่ต้นครับว่า ผมรู้สึกเป็นห่วง Venom เพราะว่า Venom 1 กับ 2 มันไม่ค่อยสนุกครับมาภาค 3 คราวนี้เนี่ยเรียนตามตรงว่าตัวอย่างมันดูน่าสนใจครับ มันดูแบบเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรนะถ้าตัวอย่างมันออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ย มันดูมีความดราม่ามันดูมีความมีสัมพันธ์ระหว่างเอ็ดดี้บร็อกกับเวนอมแบบมัน ดูมีทางเว้ยจะยังไงวะเนี่ยอะไรแบบนั้นครับ คือภายใต้ความ ไม่ค่อยสนุกของเวนอม1กับ2เนี่ยเอาแบบตรงไปตรงมานะสิ่งที่ดีที่สุดของมันก็คือการสร้างสัมพันธ์ระหว่างเวนอมกับเอ็ดดี้บร็อกครับโอ้อันนี้เขาทำได้ดีเพียงแต่ว่าไอสิ่งที่ดีเนี่ยมันอยู่ในเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแต่อย่างไรซะก็ตามเนี่ยโอ้ยสัมพันธ์เวนอมกับเอ็ดดี้บร็อกแบบนี้เราไม่เคยเห็นครับแล้วเขาทำออกมาได้แบบโอ้โหทอมฮาร์ดี้เล่นดีมากเลยแล้วมันก็ดู มันน่าจะมีดีๆให้มันสักเรื่องหนึ่งนะแล้วเราก็หวังว่าอะไรดีๆให้มันสักเรื่องหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น Venom The Last Dance คราวนี้ครับ ซึ่ง กระแสวิจารณ์จากต่างประเทศเนี่ยออกมาค่อนข้างจะเป็นบวกครับหลายคนบอกว่านี่คือความบันเทิงสำหรับแฟนๆและเป็นจุดจบที่สมบูรณ์แบบสำหรับไตรภาค ทอมฮาร์ดี้กลับมารับบทเอ็ดดี้บร็อกหรือว่า Venom ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เป็นการเดินทางที่สนุกตื่นเต้นครับ คุณ Digital Spy นะฮะสื่ออย่าง Digital Spy บอกว่าภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่สนุกที่สุดโดยมีช่วงเวลาที่ทั้งตลกแล้วก็อบอุ่น การแสดงของเอ็ดดี้บร็อก คือทอมฮาร์ดี้ที่เล่นเป็นทั้งเอ็ดดี้แล้วก็เวนอมถูกชื่นชมว่าเป็นบทสรุปที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สะเทือนอารมณ์นะครับ ไม่ค่อยมีกระแสวิจารณ์ในแง่ลบครับต้องเรียนแบบนี้ดังนั้นเดี๋ยวรอไปดูแล้วจะมารีวิวเต็มๆก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมหา คะแนน Rotten นี่มัน มาบ้างยัง เข้าใจว่าเราเข้าเร็วกว่าอเมริกาฮะไอ้คะแนนวิจารณ์ที่ต่างประเทศก็เลยยังไม่มาแต่จากกระแสวิจารณ์นะของแฟนๆเองในบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะออกมาเป็นบวกนะครับดังนั้นไปดูกันได้เลยว่าอยากจะดูระบบไหนคุณจะ IMAX เขาก็เข้า IMAX นะครับ หรือคุณจะ ไปทางโรงปกติได้เหมือนกันนะฮะไปลองดูก็แล้วกันนะครับนั่นคือ คำวิจารณ์แรกจาก Venom นะครับ อ่ะ ดูมีก็ส่วนใครดูแล้วมาดูหน่อยว่าเขาว่ายังไงบ้าง นี่เพิ่งออกจากโรงเมื่อกี้เลยครับภาค3สรุปโอเคพอได้อยู่ครับแต่ไม่ถึงกับกลมกล่อมสำหรับผมโอเค ปิดไตรภาคได้ดีครับมีเครดิต2ตัวต้องรอจนสุดท้ายเลยนะครับโอเค อ๋อคุณ S2M ถามว่าธี่หยดมันน่ากลัวไหม ผมถามคนที่กลัวผีมากๆอ่ะเขาบอกน่ากลัวอยู่ครับแต่ว่าถามผมอ่ะผมว่าไม่ค่อยมันเอียงไปแอคชั่นกับตลกมากกว่า ผมดูรอบแรกยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ครับดูรอบ2บทสรุปในช่วงท้ายค่อนข้างจุกอกพอสมควรเลย เวนอม3อันนี้ยังไม่ได้ดูนะเฉยๆแต่ยังไงก็ต้องเก็บนะสันติบอกว่าพอได้พอได้ ไม่เอาสิไม่ spoil สิไม่บอกนู่นบอกนี่สิโอ้เฉลยนู่นเฉลยนี่คนเขาจะไปดูไอ้ยีก็แบนซะเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอไปดูก็แล้วกันเวนอมเดี๋ยวรอไปดูในโรงว่าจะออกมาเป็นอย่างไร